กลับมาอีกครั้งกับงาน Commart 2020 ครั้งที่ 1 นะครับผมพบกับพวกเรา NUBWO-X ได้ที่บูธ JIB IT City Ace Gamer และก็ Speed Gamer นะครับผมใครที่กำลังมองหาอุปกรณ์ gaming อุปกรณ์สตรีมมิ่งห้ามพลาดงานนี้โดยเด็ดขาดนะครับ เพราะเราขนสินค้าไปเพียบเลย ทั้งรุ่นที่ได้รับความนิยมมาก ๆ แล้วก็ของใหม่ที่กำลังมาจากกระแสของเราเกมเมอร์นะฮะ ในขณะนี้เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นคีย์บอร์ด X28 X28 RGB X29 X21 M Plus เมาส์ X53 แล้วก็เมาส์ X53 White Edition ด้วย และยังมี X54 Medusa ในงานด้วยนะครับผมคราวก่อนเนี่ย สินค้าพวกนี้เนี่ยหมดเร็วมาก ๆ เลย แล้วก็ไมค์คอนเดนเซอร์นะฮะ ที่คนถามหามากที่สุดอย่างตัวนี้ X 396 กิโลเฮิรตซ์ครับผมก็มีในงานด้วยนะฮะ และยังมีรุ่นอื่นอีกอย่าง X 400 Seeker ก็มี แล้วก็มีไมค์ Spectrum M31 ด้วยนะฮะ ที่เพิ่งเปิดตัวไปภายในงานนี้เราก็มีขายครั้งแรกเลยนะครับ รวมถึงเก้าอี้เนี่ยมากมายหลายรุ่นเลย ไม่ว่าจะเป็น NBCS 007 005 X103 X107 Plus แล้วก็เก้าอี้อีกเยอะแยะมากมายเลยนะฮะ ให้ไปลองนั่งลองเล่นกันได้ที่งาน Commart เลยนะครับผม ราคาสินค้าที่เราพูดมาทั้งหมดเนี่ยเป็นราคาพิเศษหมดแล้วหมดเลยภายในงานนี้นะครับผมแล้วก็ยังมีโปรโมชั่นมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นจับเซตคู่นะฮะหรือว่าแถมเสื้อแถมกระเป๋าแถมกระป๋องน้ำอะไรก็ว่ากันไปนะฮะมีเยอะมากมายเลยเราขนไปแจกให้หมดภายในงานนั้นเลย เพราะเราจะไม่ขนกลับไปนะ อย่าลืมนะครับผมในวันที่ 5-8 มีนาคม 2020 นี้นะฮะที่ไบเทคบางนาฮอ E98 กับฮอ E99 นะครับผมมาเจอกันให้ได้นะครับ ชาว NUBWO-X ทุกท่านนะฮะสวัสดีครับ